โอเค มุมเดิมนะครับ อันนี้อยู่ในโหมด แปด เค นะครับ สามสิบ เฟรมนะครับ ก็ผมต้องขยับช้าๆหน่อยเนาะนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เอ่อ มุมกล้องเป็นยังไงบ้าง ดีไหม โอเคไหมนะครับ อันนี้ก็เวลาถ่ายย้อนแสงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อ่ะทีนี้ผมมาดูด้านหน้านะครับ แสงเสริมเป็นยังไงบ้างนะครับ เวลามีแสงเข้าหน้าเนาะ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูด้วยว่ามันมีอาการวืดไหม หรือว่ามีน้อยมีอะไรไหมนะครับ นะครับในการถ่ายอ่ะทีนี้มาโซนด้านแสงสีเหลืองบ้างนะครับ นะครับโอเค ทีนี้ลองถ้าเป็นย้อนแสงอะไรอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นโหมด แปด เค นะครับ สามสิบ เฟรม